สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ พบกับดิฉันช่อฟ้าเหล่าอารยะค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นี่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะคะ ได้ยินใครต่อใครที่เคยมาเยี่ยมชมเขาเล่ากันมาค่ะ บอกว่าที่นี่สุดยอดจริงๆ เพราะว่าได้รวบรวมอากาศยานลำสำคัญสำคัญของประเทศไทย หาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อยู่ที่นี่ที่เดียว วันนี้เลยจะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ให้เห็นกับตา ตามดิฉันไปเลยค่ะ
อ้าว
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณช่อฟ้า สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณช่อฟ้าก่อนเลยมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ดิฉันนัดกับคุณผู้ชมไว้บอกว่าจะพามาเยี่ยมชมมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองกับพิพิธภัณฑ์สุดยอดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าผมตัวผมเองเนี่ยเข้าไปชมด้านในมาแล้ว
ค่ะ ชมหมดแล้วนะคะ
นอกจากจะได้ทั้งความบันเทิง นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังรวบรวมกิจการการบินไว้หมดเลยที่นี่ มาดูที่นี่ที่เดียวประทับใจแน่นอนครับ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ดูแล้วนี่เกิดแรงบันดาลใจที่เห็นว่ากำลังจะเดินออกนี่ไม่ได้เดินออกไปเปล่าๆนะครับ
ค่ะ อ้าวคุณจะไปไหนคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่ารวบรวมความรู้ไว้เหมือนกัน นั่นก็คือที่สถาบันการบินพลเรือนนั่นเอง
อืม อ๋อเดี๋ยวจะไปเลยใช่ไหมคะถ้างั้นอีกสักครู่เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะดิฉันเดินชมพิพิธภัณฑ์มาบางส่วนแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าวิวัฒนาการกิจการด้านการบินของเราเก่าแก่ยาวนานจริงๆ ทุกวันนี้เรามาไกลขนาดไหนแล้ว สอบถามจากสองท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณช่อฟ้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านแรกท่านพลอากาศเอกประจินจันตองท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านนาวาอากาศเอกไพฑูรย์ไล้เลิศ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามท่านรองนายกรัฐมนตรีก่อนเลยนะคะว่าภารกิจด้านการบินของประเทศไทยเราปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง และรัฐบาลเองเข้ามาดูแลควบคุมส่วนไหนบ้างคะ
ขอบคุณครับก็เรียนว่าในส่วนของกิจการการบินของกองทัพอากาศนะครับก็มีทั้งในส่วนที่เป็นด้านความมั่นคงในการป้องกันประเทศแล้วก็ในเรื่องการคมนาคมขนส่งทางอากาศนะครับเราก็มีทั้งกิจการในส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมการบินการบริการการควบคุมการบินและก็การซ่อมบำรุงนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็อยากจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้งสองภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับภาพแรกก็คือภาพของอุตสาหกรรมการบินซึ่งรัฐบาลมุ่งเน้นว่าในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะพยายามเสริมเรื่องอุตสาหกรรมการบินให้มากขึ้นเราก็จะได้เรียนให้ทราบว่าเรามีการผลิตบุคลากรทางด้านนี้จากสถาบันการบินพลเรือนอย่างไรบ้างนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็อยากจะเรียนให้ทราบถึง
ค่ะ
ความสำคัญของกิจการการบินที่มีมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปอนาคตโดยผ่านทาง พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติครับ
ค่ะ ค่ะพูดถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ในมุมมองของท่านแล้วท่านมองว่ามีความสำคัญกับประชาชนทั่วไปยังไงบ้างคะ
ก็เรียนว่าตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นั้น
ค่ะ
ในส่วนพิพิธภัณฑ์นั้นจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดแหล่งหนึ่งคราวที่แล้วเราได้ไปดูมิวเซียมสยามมาแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ก็จะมาดูมิวเซียมในส่วนที่เป็นในเรื่องของกิจการการบินนะครับ ซึ่งจะได้รับทราบประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องความเป็นมาของบ้านเมืองเรา
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ในเรื่องของกิจการการบิน เรื่องการรบทางอากาศ เรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับตัวอากาศยาน ตัวระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ
ค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสเดินชมมาบางส่วนแล้วตื่นตาตื่นใจจริงๆนะคะ ต้องเรียนถามท่านผอ.สักหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ของพิพิธภัณฑ์ที่นี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะท่าน
จริงๆแล้วเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยตระหนักได้ว่าทรัพยากรหรืองบประมาณของทางทางแผ่นดินเนี่ยล้ำค่าเสมอดังนั้นเนี่ยยุทโธปกรณ์ที่จัดหามาเนี่ยเมื่อใช้ประจำการแล้วเมื่อปลดประจำการเห็นว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของประเทศได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ให้เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศจึงจึงให้นโยบายเต็มที่ในเรื่องของการพัฒนา พิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างเต็มภาคภูมิดังนั้นเนี่ยจึงจึงสั่งการจากสั่งการแล้วก็มีการปฏิบัติให้ไม่ใช่ว่ามีแต่เครื่องบิน
ค่ะ
ที่จัดแสดงวางอยู่เรายังจัดกิจกรรมและก็องค์ความรู้หลายๆชุดประกอบกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์การบิน ทำทำอย่างไรเด็กๆจะจะรู้ได้ว่าเครื่องบินบินได้อย่างไรหรือจะต่อยอดไปถึงจรวดไปถึงอวกาศดังนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องเราไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียวครับเรายังประสานงานกับเครือข่ายของเราไม่ว่าจะเป็นองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เรามีการจัดการแข่งขันจรวดขวดน้ำร่วมกันนะครับแล้วก็อนาคตเราก็มีการแลกเปลี่ยนงานด้านวิชาการกันรวมทั้งเรื่องของการติดต่อกับกระทรวงศึกษาหรือสสวทซึ่งจะบรรจุบทเรียนที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้านการบินอยู่ในบทเรียนด้วยซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียวดังนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งที่พยายามจะรวบรวมองค์ความรู้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของกองทัพอากาศเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเรื่องของการบินของทั้งประเทศล่าสุดเนี่ยเราคงจะมีเรื่องของอากาศยานจากกองทัพเรือกองทัพบกและตำรวจเข้ามาจัดแสดงส่วนหนึ่งด้วยรวมทั้งของพลเรือนด้วยและไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศยานอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราเห็นว่าเทคโนโลยีด้านการบินและอวกาศเนี่ยอย่างไรเสียมันต้องมาถึงของเราสักวันหนึ่งดังนั้นเนี่ยปัจจุบันกองทัพอากาศเองที่มีมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ทำเป็นหอดูดาวเราได้ลิงก์เรื่องของดาราศาสตร์กับเรื่องของอวกาศที่จะริเริ่มเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเยาวชนและประชาชนที่เข้ามาที่เนี่ย จะสามารถใฝ่ฝันถึงอวกาศ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่เกิดจากการเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแห่งนี้ครับ
เห็นว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีจะกรุณาแนะนำให้เรารู้จักกับบุคคลผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ แล้วก็มีส่วนสำคัญกับกิจการภารกิจด้านการบินของเราอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็อยากจะพาไปพบกับผู้อำนวยการสถาบันการบินพลเรือนครับ ตอนนี้เลยครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านนาวาอากาศเอกจิรพลเกื้อด้วง ผู้ว่าการสถาบันการบินพลเรือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านรองนายกครับและสวัสดี
สวัสดีครับผู้อำนวยการ
สวัสดี
ท่านผอพิพิธภัณฑ์ครับ
คนไทยเราเนี่ยคุ้นชื่อกับสถาบันการบินพลเรือนกันมายาวนานแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบบทบาทหน้าที่ทุกแง่ทุกมุมของที่นี่ ขอความกรุณาท่านแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ครับ สถาบันการบินพลเรือนเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่งตั้งมาปีนี้ก็ปีที่ ห้าสิบห้า ทำหน้าที่หลักในการผลิตและพัฒนาบุคลากรทางด้านการบิน บุคลากรทางด้านการบินก็จะมีนักบิน มีช่างและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางด้านการบิน ที่สถาบันเนี่ยเราดำเนินการแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะ
คือในทุกส่วนของอุตสาหกรรมการบินเนี่ยจะผลิตจากที่นี่นะครับ ถามว่าจบจากสถาบันการบินแห่งนี้ไปทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือไปเป็นนักบินนะครับรองลงมาก็คือเป็นช่างที่ดูแลทางด้านซ่อมเครื่องบิน
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ ถ้าคุณเรียนมาด้านควบคุมจราจรทางอากาศ ไปดูแลในส่วนของท่าอากาศยาน ไปดูแลในส่วนของการขนส่งสินค้าทางอากาศ และอีกหลักสูตรหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดของอุตสาหกรรมการบินก็คือวิศวกรรมทางด้านการบินอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านการบิน
ค่ะ
จบเราก็ได้วิศวกรรมศาสตร์นะครับไปดูแลเรื่องการซ่อมเครื่องบินในระบบอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ในส่วนอีกระดับอนุปริญญาก็จะมีช่างในส่วนของช่างซ่อมเครื่องบินโดยเฉพาะช่างซ่อมเครื่องมือสื่อสารซ่อมเครื่องวัดประกอบการบิน และที่เป็นหลักๆที่สบพดำเนินการอยู่ทั้งหมดกว่า หกสิบ หลักสูตรนั่นก็คือหลักสูตรฝึกอบรมที่เราเปิดฝึกอบรมให้กับบุคลากร ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราได้ผลิตบุคลากรในด้านนี้ไปแล้วกว่า สามหมื่น คนให้กับเจ็ดสิบหก
ค่ะ
ประเทศทั่วโลกครับ
การพัฒนาบุคลากรด้านการบินของทางสถาบันการบินพลเรือนเข้มข้นจริงๆนะคะ เราตามคุณณัชนนท์อาภาศรีรัตน์ไปชมกันเลยค่ะ
หากพูดถึงสถาบันที่ผลิตบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกิจการการบิน คงไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่นะครับ สถาบันการบินพลเรือน สถาบันการศึกษาเฉพาะทางที่มีภารกิจผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านการบินแบบครบวงจร เพื่อพัฒนากิจการด้านการบินพลเรือนของประเทศในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ตลอด ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมามีบุคลากรด้านการบินที่จบไปปฏิบัติหน้าที่แล้วทั่วโลกกว่า สามหมื่น คน
สถาบันการบินพลเรือนเป็นสถาบัน เดียวในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศให้เป็นสถาบันในการฝึกอบรมบุคลากรทางการบินนะครับและได้รับการรับรองเป็น full member หรือเป็นสมาชิก สามัญขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศในโครงการ Train Air Plus ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ผลิตบุคลากรให้ไปทำงานในวงการการบินในแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
และด้วยประสบการณ์ของครูผู้สอนและหลักสูตรการเรียนการสอนที่เน้นให้นักศึกษาได้ทดลองปฏิบัติจริงเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดทั้งหลักสูตรวิชาภาคพื้นและหลักสูตรวิชาภาคอากาศด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยเสมือนจริงมาให้นักศึกษาได้ทดลองฝึกหัดให้เกิดความเชี่ยวชาญเมื่อจบการศึกษาไปแล้วก็พร้อมปฏิบัติงานจริงได้ทันทีอาทิช่างอากาศยานเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์การบินนักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเป็นต้น
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับพาคุณผู้ชมมาที่นี่ที่สถาบันการบินพลเรือนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งห้องที่ต้องบอกว่าเป็นห้องไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือห้องควบคุมการจราจรทางอากาศบริเวณท่าอากาศยานนะครับซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละฮะมีการจำลองสนามบินดอนเมืองไว้ทั้งสนามบินแล้วก็ให้น้องๆได้ฝึกควบคุมจราจรทางอากาศซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เสมือนจริงนะครับ
นอกจากอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยแล้วอาจารย์ผู้สอนเองก็เป็นบุคลากรจากแวดวงอุตสาหกรรมการบินทั้งสิ้นที่สำคัญก็ยังผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ ซึ่งเป็นเครื่องการันตีมาตรฐานระดับโลกทำให้มีนักศึกษาต่างชาติสนใจมาเรียนที่นี่ไม่น้อยเลยครับ
I observed many aviation schools, but I finally I choose this Civil Aviation Training Center. And I heard that many air traffic controllers of Mongolia choose uh, this course, and many air traffic controllers graduated.
ในแต่ละปีเราจะมีทั้งนักศึกษาที่มาจาก ประเทศใกล้เคียงนะครับ เช่นประเทศลาว ประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็ มีทั้ง มองโกเลียนะครับ มี มาลดีฟนะครับ แล้วก็จะมีเข้ามาในในส่วนทุกๆส่วนนะครับ ที่สนใจที่จะนะครับฝึกบุคลากรทางด้านการบิน เพราะว่ามั่นใจในขีดความสามารถและก็มาตรฐานของสถาบันการบินพลเรือนครับ
สถาบันการบินพลเรือนได้พัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ก้าวทัดเทียมกับเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่และยกระดับมาตรฐานบุคลากรการบินของไทยให้มีความพร้อมรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการบินในอนาคต
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆนะคะกับการพัฒนาบุคลากรด้านการบินของเราทั้งครอบคลุมแล้วก็ได้มาตรฐานสากลทราบมาว่าสถาบันการบินพลเรือนของเรานั้นได้รับมาตรฐานระดับโลกด้วยเป็นด้านไหนคะท่าน
ครับผมผมอยากขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศเนี่ยที่มีคำย่อว่า ไอ ซี โอ ที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยจะเข้าไปรับรองหน่วยงานทางด้านการบินในระดับสากลเนี่ยปกติแล้วก็จะไปรับรองในหน่วยกำกับดูแลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดิมตอนนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาใหม่เป็นสำนักงานการบินพลเรือนก็คือกรมการบินพลเรือนเก่านั่นก็คือ ไอ เค โอ ก็จะไปรับรองหน่วยงานเหล่านี้เสร็จแล้ว กรมก็จะไปรับรองสถาบันฝึกอบรมอย่างเช่นมหาลัยหรือสถาบันฝึกอบรมทางด้านการบินในนั้นก็รวมทั้งสถาบันการบินพลเรือนด้วย
ค่ะ
แต่ที่สถาบันการบินพลเรือนได้มาเป็นกรณีพิเศษคือรับรองโดยตรง จากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศนั่นก็คือการได้รับการรับรองในส่วนของ
อืม
Train Air Plus คือเป็นสมาชิก
ค่ะ
ถาวรของ Train Air Plus ตรงนี้คือหลักสูตรทั้งหมดที่ ไอ เค โอ รับรองเนี่ยเราสามารถเข้าไปใช้เข้านำมาฝึกอบรมสำหรับบุคลากรของประเทศซึ่งมีเกณฑ์อยู่มากมายเราถูก
ค่ะ
audit ด้วยประมาณเกือบสองร้อยข้อ
โอ้โห
เราใช้เวลาอยู่สามปีกว่าจะผ่านเกณฑ์ข้อนี้สุดท้ายสถาบันการบินพลเรือนก็ได้รับการรับรองในมาตรฐานสากลครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของกิจการด้านการบินในประเทศไทยเราถามทางท่านรองนายกรัฐมนตรีบ้างว่าก้าวต่อไปต่อจากนี้ภาครัฐเองจะมีนโยบายอะไรมาช่วยเกี่ยวกับกิจการด้านการบินของไทยเราให้พัฒนาต่อไปได้บ้างคะ
ขอบคุณครับในส่วนที่ทางสถาบันการบินพลเรือนได้ดำเนินการอยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็จะผลักดันต่อในแง่ของสิ่งอำนวยความสะดวกอาคารสถานที่แล้วก็งบประมาณด้านบุคลากรเพื่อที่จะให้เดินหน้าต่อในเรื่องมาตรฐานเป็นมาตรฐานสากล อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อย่างยาวนานและยั่งยืนแล้วก็จะเทียบได้ไม่เฉพาะ ไอ เค โอ ก็จะเป็นทั้งในส่วนของ เอฟ เอ เอ และ เอ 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 ต่อไปด้วยเช่นกันครับ
ค่ะและสำหรับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติที่นี่บ้างล่ะคะก้าวต่อไปอนาคตข้างหน้าเรามีอะไรเพิ่มเติมบ้างคะผอ.
ครับ จริงๆแล้วการเรียนรู้คงจะไม่ได้ สิ้นสุดได้ง่ายๆครับ การเรียนรู้ที่ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคงจะเห็นองค์ความรู้ที่แฝงอยู่ในอากาศยาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบอาวุธและอื่นๆ ที่มีอยู่มหาศาล แต่เรื่องตรงนี้คงไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เราคงจะใฝ่หาความรู้ที่ที่ได้มาตรฐานมากขึ้นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตอนณปัจจุบันนี้เรา ติดต่อกับสถาบันการเรียนรู้ในประเทศของเรา แต่อนาคตเนี่ยมันจะอยู่ในมือของทุกคนที่จะเป็น
ค่ะ
worldwide จะต้องไปติดต่อกับคนอื่นๆทั่วโลก ซึ่งเราจะได้มีองค์ความรู้ที่ไม่ด้อยหน้ากับ ประชาคมของโลกเลยครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ
ขอบคุณครับอยากจะเรียนว่าในส่วนของแหล่งเรียนรู้นั้นเนี่ย
ค่ะ
ทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงศึกษาหรือกระทรวง ไอ ซี ที ก็ได้วางแผนนะครับว่าจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเอามาเสริมในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนให้เข้าใจในเรื่องขององค์ความรู้ได้ง่ายขึ้นที่เป็นการนำเทคโนโลยี ไอ ที เข้ามาช่วยนะครับสำหรับในเรื่องของการบินในภาพรวมนั้นเรียนยืนยันว่าประเทศไทยนั้นจะเป็นศูนย์กลางการบินแห่งอาเซียนแห่งเอเชียแน่นอนเพราะว่าเรามีที่ตั้งทำเลที่มีความเหมาะสมมีแหล่งสำคัญที่รองรับเรื่องการลงทุนและก็การท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจึงมีความมั่นใจว่ากิจการที่เราจะดูแลในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินก็ตามกิจการการบริการการบินก็ตามนั้นจะยังเดินหน้าต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ เดินหน้าต่อไปมั่นใจมั่นคงแน่นอนนะคะ
มีความมั่นใจครับ
คุณณัชนนท์มาพอดีเลยค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราได้ความชัดเจนนะคะทั้งเรื่องของแหล่งเรียนรู้ที่ถือว่าเป็นคลังความรู้สำคัญของเด็กๆนักเรียนนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปทั้งประเทศ แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมการบินก้าวต่อไปอนาคตของประเทศไทยด้วยนะคะ หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้เราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ